นี่คือเรื่องราวของนกฮูกตัวน้อยที่ถูกเก็บมาเลี้ยง โดยเหล่าภูตพรายที่อาศัยอยู่ในป่าลึก ความฝันของมันคือการได้บินขึ้นไปสำรวจท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ แม้จะพยายามฝึกบินมาหลายครั้ง แต่ปีกที่พิการของมันก็ไม่สามารถพยุงตัวเองขึ้นไปสู่ท้องฟ้าได้ วันคืนผ่านพ้นไปอย่างว่างเปล่า เจ้านกฮูกและภูตป่า หมดหนทางที่จะรักษาปีก แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะดูสิ้นหวังไปมากกว่านี้ เจ้าภูตป่ากลับนึกอะไรบางอย่างได้ เมื่อครั้งที่เจ้านกฮูกนี้ยังเป็นเพียงไข่ใบน้อย ได้มีขนนกเส้นใหญ่ของแม่มันตกอยู่ข้างรัง นั่นอาจจะเป็นกุญแจที่นำไปสู่คำตอบ และทำให้เจ้านกฮูกได้กลับมาโลดแล่นอยู่บนท้องฟ้าอีกครั้ง เจ้าภูตป่าใช้ขนนกร่อนบนอากาศกลับไปหาเจ้าคุโระด้วยความดีใจ มันมีความหวังว่าสิ่งของนี้จะช่วยเยียวยาจิตใจของเจ้านกฮูกที่ชื่อคุโระให้กลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสมบัติชิ้นสุดท้ายที่แม่ของเจ้าได้ทิ้งเอาไว้ให้นะ มันคือขนนกอันใหญ่ที่สามารถซ่อมแซมปีกของเจ้า บางทีเจ้าอาจจะกลับมาบินได้ ด้วยการใช้ขนนกเส้นนี้แทนปีก นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้านกฮูกรู้สึกถึงความหวังว่ามันจะกลับไปโลดแล่นบนท้องฟ้าได้อีกครั้งหนึ่ง ไม่รอช้าทั้งคู่เดินทางไปหาภูตผู้พิทักษ์ทันที เพื่อนำขนนกนี้ไปให้กับเขา ภูตผู้พิทักษ์เมื่อตื่นมาเห็นขนนกก็รู้ทันทีว่าควรจะทำอย่างไรกับมัน เขาได้มองไปยังปีกของเจ้านกฮูก พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วก็รู้วิธีที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ ภูตผู้พิทักษ์หันไปหยิบเชือกขึ้นมาจากกล่องเครื่องมือ แล้วทำการผูกขนนกติดเข้ากับปีกของมัน เพียงเท่านี้ปีกของเจ้านกฮูกก็มีพื้นที่ในการต้านแรงลม และทำให้มันร่อนตัวขึ้นมาบนอากาศได้เป็นครั้งแรก เจ้าภูตป่า Ori รู้สึกดีใจกับเรื่องนี้มาก ขึ้นขี่หลังเจ้านกฮูก ส่วนเจ้าคุโระก็รู้สึกตื่นเต้นและถลาตัวไปข้างหน้าเพื่อทดสอบปีกของมัน เมื่อกางปีกออกก็รู้สึกได้ถึงท้องฟ้า เมื่อรู้สึกได้ถึงท้องฟ้ามันก็กลับมีความหวังขึ้นอีกครั้ง สายลมเอื่อยที่เคลื่อนผ่านใต้ปีกและน้ำหนักตัวเบาหวิวของวิหก เมื่อสองอย่างนี้รวมกันก็กลายเป็นความสามารถในการบิน และนี่คือครั้งแรกที่เจ้า Ori และเจ้าคุโระได้ทะยานขึ้นสู่ท้องนภาสัมผัสเมฆาและสายลม พวกเขาทั้งสองรู้สึกดีใจและมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อยากจะออกไปสำรวจโลกกว้าง และมองดูผืนป่าผ่านมุมมองของท้องฟ้าอีกครั้ง นี่คือเรื่องราวปฐมบทของ Ori and the Will of the Wisps เป็นเกมแนวผจญภัยครับ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยทำภาพออกมาได้สวยและมีความแฟนตาซีสูงมาก เราจะได้รับบทเป็นเจ้า Ori ที่ผจญภัยไปในป่าใหญ่ ต้องบอกว่าผมเห็นเกมนี้เปิดตัวเมื่อนานมาแล้วครับ หลายปีมาแล้ว แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีคอมพิวเตอร์ก็เลยอดเล่นนะ จากนั้นก็ลืมไปเลยครับ จนกระทั่งเมื่อวานเห็นแจ้งเตือนขึ้นมาใน Steam ว่ามีการลดราคา ก็เลยรีบโหลดเลยด้วยความดีใจแล้วก็รีบเล่นเลยครับ รู้สึกเติมเต็มแล้วก็สะใจมาก เพราะว่างานภาพเนี่ยมันตอบโจทย์รสนิยมของผมสุดๆไปเลย เพราะว่าเราเป็นคนบ้างานแฟนตาซีอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่งานภาพแล้วก็เนื้อเรื่องที่แฟนตาซีนะ เพลงประกอบเขาก็ดีมากๆเลยครับ ไม่รู้ว่ามีใครอยากรู้เนื้อเรื่องต่อจากนี้หรือเปล่า ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ส่วนใครที่เคยเล่นแล้วเนี่ยมาคอมเมนต์ไว้หน่อยได้ไหมว่ารู้สึกยังไงบ้าง เล่นจบกันหรือยัง แต่ว่าเอ๊ะไม่รู้จะมีใครชอบสไตล์การเล่าเรื่องแบบนี้อีกหรือเปล่า ถ้าใครอยากรู้เรื่องต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวขอไปเล่นต่อก่อนไว้จะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ